สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้า start to add นะครับ อ่า วันนี้เราจะมารีวิวการซื้อขายหุ้นนะครับ ตัวที่ต่ำๆด้วยงบ สองร้อย บาทครับผม ที่เติมไว้นะก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เรามาเราก็มาเปิดดูก่อน เราจะไปดูหุ้น อยู่ในเซตห้าสิบนะครับ เราจะไปเลือกหุ้นที่ราคาต่ำๆนะครับ อยู่ในเซตห้าสิบ เราพอจะซื้อตัวไหนได้บ้าง เรามีอยู่ สองร้อย บาท ซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อย หุ้นนะครับ
สำหรับกระดานใหญ่นะครับ ส่วนกระดานเล็กสามารถซื้อเริ่มต้นได้ที่หนึ่งหุ้นเลยนะครับ
เราก็เจอแล้วครับ เราจะซื้อธนาคาร ที เอ็ม บี นะครับ กดเข้าไปที่ buy buy and sell ครับ ตอนนี้ราคา ราคาบิดจะอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ราคา offer จะอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อ เราต้องการซื้อ หนึ่งร้อย หุ้น ถ้าเราต้องการซื้อเลย เราก็ต้องกด หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ครับ เราก็ต้องเอามาเอาฝั่ง offer นะครับ เราก็กดใส่พินครับ หนึ่งร้อย หุ้น ทั้งหมดจะเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ แมทเรียบร้อยครับ กลับมาดูที่ portfolio ของเรานะครับ เรียบร้อยครับ หุ้นของเรา หนึ่งร้อย บาท ไป หนึ่งร้อย หุ้น เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ เพราะเราซื้อราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เป็นไงครับ สามารถเป็นเจ้าของหุ้นธนาคารได้ฮะ ร้อย ร้อยยี่สิบ บาทเองครับ นี่ครับ การลงทุนไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ลองดูนะครับ โอเค
โอเคครับ เราอย่าเพิ่งกลัวในสิ่งที่เรายังไม่รู้หรือยังไม่ลองนะครับ โอเคครับ คลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรกัน ฝากติดตามไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ